สวัสดีครับ พบกับบอลอีกแล้วนะครับ กับ Channel ฟอร์ดโปรตามสั่ง by ballism นะครับผม วันนี้อยู่กับรุ่นนี้ครับ กระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้นะครับ รุ่น XLT ราคาค่าตัวอยู่ที่ เก้าแสนสองพัน บาทนะครับ วันนี้จะพามาดูการตกแต่งคุมโทนแบบสีดำดุดันนะครับ แบบนี้นะครับ โปรโมชั่นสำหรับเกียร์ออโต้คันนี้ ออกรถอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาท มีอะไรบ้าง เดี๋ยวพาไปชมครับ อ่า <coughs> เริ่มจากด้านหน้านะครับ คันนี้เป็นชุด เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ Spider นะครับ ตัวหนังสือเนี่ยเป็นสีดำ ดำเงานะครับ เข้ากับตัวรถนะครับ เพื่อคุมโทน ส่วนชายล่างเนี่ย ปกติจะเป็นสีเงินหรือสีแดงนะฮะ คันนี้ทำเป็นสีดำเงา เพิ่มความดุดัน ฝากระโปรงทรงฟิตนะครับ สกู๊ป ก็คันนี้เป็นรูปม้านะครับ ก็จะมีสามลายหลักๆนะครับ เป็นกระทิง เป็นม้านะครับ เป็นแรดนะครับ อันนี้จะเป็นสีสีดำเข้ากับตัวรถ มีครอบไฟหน้านะครับ เพิ่มมิติมากขึ้น แล้วก็ด้านข้างก็จะมาซุ้มล้อนะครับ ที่ครอบตัวแบตด้านข้างรถตัวนี้ เนื่องจากตัวรุ่น XLT เนี่ย ของเดิมตัวนี้จะเป็นโครเมียมทั้งหมดนะครับ มันจะ stand out ออกมา มันจะโดดเด่น ถ้าเกิดเราจะพยายามคุมโทนให้เป็นสีดำก็ต้องติดตัวครอบนี้เข้าไปด้วยนะครับ อ่า ล้อและยางนะครับ คันนี้เดิมๆเป็น สิบเจ็ด อันนี้ลูกค้าเป็นล้อขอบ สิบแปด นะครับ พร้อมกับยาง Monster เอ ที สาม ก็จะดูสวยงาม ดุดัน ดู ดูเป็นรถสปอร์ตด้วยนะฮะ ประมาณนี้ขออนุญาตใช้เลนส์วายเพื่อให้ดู อ่า ล้อนี่จะขนาด สิบแปด นิ้วนะครับ ด้านข้างคันนี้ก็จะเป็นโทนเรียบเลยนะฮะ โชว์สีดำอย่างเดียว มีเบ้ารองมือจับนะครับ ด้านหลังก็จะเป็นโรบาร์ยอดนิยมของเรานะฮะ Outlander ครอบไฟท้ายนะครับ แล้วก็กันชนหลังแบบนี้นะครับ มีห่วงสีแดง อ่า ครอบมือด้านหลังคันนี้เป็นแบบครอบมืออย่างเดียวนะ เราจะไม่เน้นปลายดาบ เพราะต้องการคุมให้รถเนี่ยมันดูเรียบ มินิมอลไลซ์ที่สุดนะครับ ออกมาดูเรียบๆแต่ดูแพงดูดีนะครับ ประมาณนี้ การตกแต่งนะครับ หากท่านใดสนใจนะครับ โปรโมชั่นของคันนี้ก็เราทำโปรอยู่ตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นรุ่น สิบ ประตูเกียร์ออโต้เนี่ย พร้อมชุดแต่งนะ ดาวอยู่ที่ หกหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทนะครับ ลูกค้าท่านใดต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับ ติดต่อหาน้องบอลได้เลยนะครับ ที่ช่องทาง ไลน์ LINE ไอ ดี บี เอ แอล แอล ไอ เอส เอ็ม หรือเบอร์ตรงนะครับ ศูนย์ แปด สี่ ศูนย์ หนึ่ง สอง ห้า เจ็ด ห้า สี่ นะครับ ยินดีให้บริการนะครับ สุดท้ายนี้เหมือนเดิมครับ ก่อนจากกันไปอย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้บอลด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ